เธอเปลี่ยนกลอนประตูขณะที่ฉันไม่อยู่อย่างนั้นเลยไม่มีคำเตือนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคำอธิบายฉันยืนอยู่บนระเบียงบ้านของฉันระเบียงของฉันพยายามบิดกุญแจที่ใช้ไม่ได้อีกต่อไปฟังเสียงคลิกเบาๆของเดดบลที่ตอบกลับดังกว่าคำพูดใดๆกลอนนั้นบอกว่าคุณไม่เป็นที่ต้อนรับกลอนนั้นบอกว่านี่ไม่ใช่บ้านของคุณอีกต่อไปแต่มันเป็นของฉันขอพระเจ้าช่วยด้วยมันยังคงเป็นของฉันกุญแจรู้สึกแปลกปลอม ในมือฉันโลหะชิ้นหนึ่งที่ฉันรู้จักมาหลายสิบปีจู่ๆก็กลายเป็นคนแปลกหน้าฉันลองอีกครั้งเขย่ามันคิดว่าอากาศหนาวเย็นในเดือนเมษายนอาจทำให้กลไกติดขัดแต่มันก็ไร้ประโยชน์แล้วสายตาฉันก็เหลือไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ส่องประกายในแสงเช้าจางๆบางสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนตอนฉันจากไปสติ๊กเกอร์สีขาวเล็กๆที่ดูสะอาดตาอยู่ใกล้ลูกบิดประตูมันอ่านและข้างใต้นั้นสองคำที่ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น3ามนาฬิกาสินาทีพเอ็มวันศุกร์วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันจะไปดูแล เพื่อนสนิทที่สุดของฉันไม่ถึง24ชั่วโมงด้วยซ้ำความโหดร้ายของมันช่างเฉพาะเจาะจงราวกับการผ่าตัดที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจนี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาตื่นตระหนกต่อการบุกรุกนี่คือการนัดหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้าขณะที่ฉันอยู่ห่างออกไปสองชั่วโมงกุมมือคลาร่าขณะที่เธอกำลังเสียใจเรื่องน้องสาวของเธอพวกเขากำลังอยู่ที่นี่ เพื่อลบฉันออกไปฉันกดกริ่งนิ้วของฉันสั่นเล็กน้อยฉันรอไม่มีอะไรฉันค้อแล้วกดกริ่งอีกครั้งก็ยังไม่มีอะไรนอกจากเสียงสะท้อนที่ว่างเปล่าของความหวังที่กำลังจะตายต้นไฮเดรเนียเก่าของฉันซึ่งถูกตัดแต่งโดยคนที่เห็นได้ชัดว่าไม่เข้าใจพวกมันยืนเหมือนโครงกระดูกเล็กๆอยู่ข้างบรนไดเบียงฉันไม่ร้องให้ฉันหวังว่าจะบอกคุณได้ว่าฉันร้องให้ว่าทุกอย่างหลั่งไหลออกมาในการสะอื้นที่สะอาดและปลดปล่อยแต่นี่ไม่ใช่ฉันยืนนิ่งปล่อยให้ความเจ็บปวดค่อยๆลงเหมือนฝุ่น และกลับขึ้นรถพวกเขาคิดว่าพวกเขารู้จักฉันผู้หญิงที่เงียบครึมชอบประณีประนอมที่พวกเขาสามารถผลักเข้ามุมได้แต่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาได้ขังใครไว้นอกบ้านยังไม่รู้หรอกฉันจอดรถห่างออกไปสองช่วงตึกเพียงแค่มองไม่เห็นฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนคลาร่าอยู่ห่างออกไปสองชั่วโมงและฉันไม่สามารถทนบอกเธอได้ว่ายังไม่ถึงเวลาฉันไม่สามารถทนฟังเธอพูดว่าฉันบอกแล้วว่าพวกเขาจะลองทําอะไรแบบนี้ ฉันต้องการคิดฉันนั่งอยู่ในคันเก่าของฉันเครื่องยนต์ดับความเงียบภายในรถเข้ากันได้ดีกับความเงียบจากบ้านมือของฉันสั่นไม่ใช่เพราะความหนาวแต่เป็นเพราะความไม่เชื่ออย่างสุดซึ่งที่รู้สึกเหมือนเป็นความเจ็บป่วยทางกายภาพนี่คือบ้านที่สามีของฉันแจ็คและฉันซื้อในปี1974โดยมีเงินดาวแทบไม่พอและอเล็กลูกชายตัวน้อยของฉันอยู่ในอ้อมแขนมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสีเขียวอะโวคาโดและสนิมในอ่างอาบน้ํา แต่ต้นเมเปิลที่สนามหน้าบ้านสว่างสวัยเป็นสีทองทุกฤดูใบไม้ร่วงและนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเราแจ็คเสียชีวิตบนระเบียงนั้นเมื่อ12ปีก่อนเขานั่งอยู่ในเก้าอี้ตัวโปรดพร้อมกับกาแฟแก้วที่สองและหนังสือพิมพ์ยามเช้าพับอยู่ในตักฉันอยู่คนเดียวมาตลอดตั้งแต่นั้นมาคุณเคยรักใครบางคนอย่างสมบูรณ์จนคุณไม่สามารถมองเห็นว่าพวกเขาหยุดรักคุณแล้วหรือยังนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายของฉันอเล็กหลังจากแจ็คจากไปเขาก็เป็นหลักประกันของฉันอยู่พักหนึ่งแล้วเซเลส ก็เข้ามาเธอเป็นผู้หญิงที่มีโหนกแก้มที่คมชัดและคำพูดที่คมกริบกว่าเดิมเธอทำงานด้านการสร้างแบรนด์ซึ่งดูเหมือนจะหมายถึงการบอกผู้คนว่าจะทำให้ตัวเองดูแพงขึ้นได้อย่างไรตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอก้าวเข้ามาในบ้านของฉันเธอจ้องมองมันราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขห้องครัวเป็นแบบปิดมากเธอบอกพลางย่นจมูกและพื้นก็มีเสียงเอียดอาดเหมือนในหนังสยองขวัญเธอบอกว่าที่นี่มีกลิ่นเหมือนผ้าเก่า สิ่งที่เธอหมายถึงคือมันมีกลิ่นเหมือนฉันพวกเขาเคยอาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคาที่ดูรูราว่างเปล่าในตัวเมืองแต่เมื่อบริษัทของอเล็กลดขนาดลงและงานฟรีแลนซ์ของเซเลสก็ซบเซาวพวกเขาต้องการสิ่งที่อเล็กเรียกว่าสะพานแค่จนกว่าเราจะคิดออกว่าจะไปไหนต่อแม่เขากล่าวทางโทรศัพท์สองสาสัปดาห์อาจจะสองสามเดือนมันจะช่วยเราได้จริงๆนั่นคือทั้งหมดที่ต้องทำเขาสามารถขอให้ฉันนอนบนตะปูได้และฉันก็พร้อมที่จะหยิบค้อนมาพวกเขาย้ายเข้ามาในวันอาทิตย์ พร้อมกระเป๋าเดินทางสี่ใบและเครื่องฟอกอากาศวันแรกนั้นฉันพบอัลบั้มแต่งงานของฉันซึ่งวางอยู่บนโต๊ะข้างมา20ปีถูกเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าในโถงทางเดินอเล็กเกลังคอเมื่อฉันถามเธอก็แค่พยายามทําให้มันรู้สึกหน้าอยู่ขึ้นแม่มันหน้าอยู่แล้วฉันพูดเขายิ้มอย่างเคร่งเครียดใช่แต่แม่ก็รู้นี่นามันทันสมัยนั่นคือจุดเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยฉันก็กลายเป็นผู้เช่าในชีวิตของตัวเองอันดับแรกพวกเขาจัดห้องนั่งเล่น ใหม่จากนั้นเครื่องชงกาแฟของฉันก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักที่ซับซ้อนที่ฉันใช้งานไม่ได้เซเลสเป็นคนกินพืชเธอว่าและกลิ่นนมของฉันในตู้เย็นทําให้เธอไม่สบายใจดังนั้นฉันจึงหยุดซื้อมันเธอก็เรียกฉันว่าแนนซี่ไม่ใช่แม่ไม่แม่แต่คุณนายแทนเนอร์แค่แนนซี่เหมือนฉันเป็นเพื่อนบ้านที่หมาเห่าเสียงดังเกินไปคุณเคยรู้สึกเหมือนกําลังหายไปจากบ้านตัวเองไหม ฉันเริ่มย่องจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งถือความเงียบของฉันราวกับถาที่ฉันกลัวจะทำตกคืนหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินพวกเขาคุยกันในครัวเธอยังทิ้งจานไว้ในอ่างล้างจานอยู่เลยเซเลสกระซิบเสียงของเธอแหลมคมเหมือนแก้วแตกมันรกมันเป็นพลังงานที่ไม่ดีฉันได้ยินอเล็กพ,พึมพำแม่เคยชินกับวิธีของตัวเองแม่กำลังพยายามแล้วคำตอบของเซเลเชียนชาและเด็ดขาดก็ แค่พยายามไม่พอฉันยืนอยู่อีกด้านของกำแพงมือของฉันชื้นไปด้วยสบู่กลืนคำพูดของตัวเองกลับลงไปเหมือนยาขมถึงกระนั้นฉันก็คิดว่ามันเป็นเพียงชั่วคราวฉันคิดว่าอีกไม่นานพวกเขาจะหาคอนโดใหม่ย้ายออกไปขอบคุณฉันและฉันจะได้บ้านของฉันคืนบ้านที่ฉันสามารถทิ้งจิ๊กซอว์ที่ยังต่อไม่เสร็จไว้บนโต๊ะอาหารและสวมรองเท้าแต่เก่าๆในครัวได้โดยไม่ถูกตัดสินแต่คำว่าชั่วคราวกลับยืดเยื้อออกไปจากนั้นโทรศัพท์จากคลาร่าก็ดังขึ้นเสียงของเธออ่อนแรง พระปอดบวมหัวใจของเธอแตกสลายจากการสูญเสียน้องสาวคุณจะมาอยู่ด้วยสองสามคืนไหมเธอถามแน่นอนฉันตอบแน่นอนฉันทิ้งโน้ตไว้บนเคาน์เตอร์ว่ากลับวันอาทิตย์ไม่เกินเที่ยงดูแลตัวเองนะไม่มีอะไรที่น่าดราม่าเพียงแค่สิ่งที่คนคนหนึ่งจะพูดเมื่อเธอคิดว่าเธอยังคงมีที่นั่งที่โต๊ะเมื่อเธอคิดว่าเธอยังคงเป็นเจ้าของกำแพงรอบตัวเธอฉันคิดผิดขณะที่ฉันนั่งอยู่ในรถความไม่เชื่อเริ่มจางหายไปถูกแทนที่ด้วยความชัดเจนที่เย็นชาและหนักแน่นนี่ไม่ใช่ความ เข้าใจผิดนี่คือการรัฐประหารการรัฐประหารที่เงียบสงบสุภาพในเขตชานเมืองดวงอาทิตย์เริ่มตกท้องฟ้าเป็นสีชมพูและส้มฉันเฝ้ามองไฟระเบียงอัตโนมัติส่องสว่างขึ้นไฟดวงเดียวกับพี่แจ็คและฉันติดตั้งเมื่อเย็นวันหนึ่งในฤดูร้อนมันเป็นตอนนั้นเองเมื่อเห็นแสงที่คุ้นเคยบนบ้านที่ฉันไม่สามารถเข้าไปได้อีกต่อไปมือที่สั่นของฉันก็หยุดลงในที่สุดฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปแต่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ขับรถจากไปตลอดการนี่ไม่จบเย็นวันนั้น ฉันพยายามนอนในที่นั่งคนขับหัวเข่าของฉันแข็งคอของฉันปวดและตอนตีสองฉันต้องหาร้านแก๊ส24ชั่วโมงเพื่อเข้าห้องน้ำฉันซื้อกาแฟที่ไม่ต้องการเพียงเพื่อไม่ให้รู้สึกเหมือนคนเร่ร่อนแคชเชียร์เด็กชายที่อายุไม่เกินหลานชายของฉันจะเป็นยิ้มอย่างใจดีให้ฉันราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้หญิงเขากล่าวฉันแทบจะร้องให้ออกมาตรงนั้นเพียงเพราะมีคนเห็นฉัน เพราะช่วขณะหนึ่งฉันไม่ได้เป็นคนไร้ตัวตนเวลาหกโมงเช้าฉันจอดรถอีกครั้งใกล้บ้านที่ฉันมองเห็นระเบียงหน้าบ้านได้ไฟภายในบ้านเปิดขึ้นแล้วประตูหน้าบ้านก็เปิดออกเซเลสก้าออกมาบนระเบียงเธอสวมชุดคลุมผ้าไหมแบบที่คุณเห็นในนิตยสารและเธอกำลังจิบกาแฟจากแก้วที่ฉันให้เธอเมื่อคริสต์มาสที่แล้วแก้วที่เขียนว่าเธอกว่าสายตาไปที่สนามหญ้าแล้วกลับไปที่ประตูแล้วหายเข้าไปข้างในเธอที่ดูสบายๆดูมีสิทธิ์ราวกับว่าเธอมีสิทธิ์ทุกอย่างในโลกที่จะอยู่ที่นั่น และนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องเห็นไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่แม้แต่ความเศร้าเพียงแค่ความชัดเจนที่ลึกซึ้งและสุดท้ายฉันสตาร์ทรถและขับออกไปแต่คราวนี้ฉันไม่ได้แค่วนบล็อกคราวนี้ฉันมีจุดหมายปลายทางช่างทํากุญแจชื่อเออร์นี่เขาเคยซ่อมประตูมุ้งลวดของเราเมื่อก่อนเป็นชายตัวเตี้ยที่มักจะสวมสายเอี๊ยมและมีกลิ่นยาสูบจากไปแม่จะเลิกไปแล้วหลายปีแจ็คชอบเขาคิดค่าบริการยุติธรรม และไม่เคยถามคำถามที่ไม่จำเป็นแจ็คเคยพูดว่านั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆฉันพบเบอร์ของเขาจดไว้ในสมุดที่อยู่เก่าเล่มหนึ่งระหว่างสูตรพายกับเบอร์โทรศัพท์กุมารแพทย์ที่กเกษียณไปนานแล้วฉันไม่คิดว่าเขาจะยังทำงานอยู่แต่เขาก็รับสายในครั้งที่สองเออร์นี่พูดครับสวัสดีค่ะเออร์นี่ฉันผู้เสียงของฉันนิ่งกว่าที่รู้สึกฉันแนนซี่แทนเนอร์ข้ามีความเงียบครู่หนึ่งตามด้วยเสียงหัวเราะอบอุ่นหคุณพระแจ็คเป็นยังไงบ้างครับ จากไปแล้ว12ปีข้าเออร์นี่เขาเงียบไปครู่หนึ่งเสียใจด้วยนะครับเขาเป็นคนดีเขาเป็นข้าฉันพูดพลางกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเออร์นี่ฉันต้องการเปลี่ยนลูกกุญแจถ้าเขาไม่ถามว่าทำไมเขาแค่ถามว่าเมื่อไหร่วันนี้เลยข้าฉันตอบเช้าๆเลยครับผมจะไปถึงเจ็ดโมงตรงฉันจอดรถสามช่วงตึกแล้วเดินไปอากาศยามเช้าเย็นสดชื่นกระทบแก้มเออร์นี่รออยู่ที่ระเบียงแล้วพร้อมกล่องเครื่องมือในมือเขามองไปที่ลูกบิดประตูสีเงินเงางามอันใหม่ ดูแตกต่างออกไปเขากล่าวไม่ใช่สไตล์คุณไม่ใช่แค่ฉันตอบเขาไม่ยิ้มเพียงแค่เริ่มทำงานฉันยืนอยู่ข้างๆเขากอดอกมองดูเขาถอดอุปกรณ์ที่ทันสมัยและเย็นชาไร้วิญ,ญญาณออกอย่างเชี่ยวชาญเหมือนทุกสิ่งที่เซเลสสัมผัสเขาเปลี่ยนมันด้วยเดดโบทองเหลืองหนักที่คลิกด้วยเสียงที่มีน้ำหนักและความทรงจำเมื่อเขาทำเสร็จเขาก็ยื่นกุญแจใหม่สองดอกให้ฉันมันรู้สึกแข็งแรงในฝ่ามือฉันเป็นของจริงคุณต้องการดอกที่สามหม เขาถามไม่ค่ฉันตอบสองดอกก็พอแล้วเขาเก็บเครื่องมือของเขาแล้วมองมาที่ฉันดวงตาของเขามีบางอย่างอยู่ระหว่างความอยากรู้และความเคารพคุณสบายดีไหมแนนซี่ฉันศบตาเขาตรงๆต,ตอนนี้ฉันสบายดีแล้วเข้าเวลาเจ็นาฬิกาสาสองนาทีฉันเปิดประตูหน้าบ้านของตัวเองแล้วก้าวเข้าไปมันมีกลิ่นที่แตกต่างออกไปกลิ่นผงซักฟอกลาเวนเดอร์และสเปรย์ดอกไม้ราคาแพงรูปภาพของฉันยังคงหายไปจากโต๊ะข้างผ้าห่มที่ฉันถักถูกพับอย่างเรียบร้อยบนเก้าอี้วางไว้ เพื่อความสวยงามไม่ใช่เพื่อความอบอุ่นแต่พื้นยังคงมีเสียงเอี๊ยดอาดในจุดที่คุ้นเคยใกล้บันไดนาฬิกาเหนือตู้เย็นยังคงเดินช้าไปครึ่งจังหวะดวงอาทิตย์ยังคงสองผนังด้านตะวันออกของห้องครัวเหมือนคำสัญญาอันเงียบสงบมันยังคงเป็นบ้านของฉันฉันตรงไปที่ห้องนอนใหญ่ห้องที่แจ็คและฉันเคยอยู่ร่วมกันมา38ปดปีพวกเขาเปลี่ยนทุกอย่างผ้าห่มของฉันหายไปถูกแทนที่ด้วยผ้าห่มนวมสีเบทธรรมดาผ้าม่านลูกไม้ของฉันหายไปถูกแทนที่ด้วยม่านกันแสง ฉันถอดปลั๊กเครื่องพ่นไอน้ําที่ส่งกลิ่นฉุนบนโต๊ะข้างเตียงจากนั้นฉันก็เปิดตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าของฉันหายไปในที่ของมันคือกล่องที่ซ้อนกันอย่างเรียบร้อยมีป้ายเขียนด้วยลายมือแหลมคมของเซเลสว่าตามฤดูกาลบริจาคทีละกล่องฉันขนสิ่งของของฉันออกจากโรงรถแล้วนํากลับเข้ามาในบ้านจากนั้นฉันก็หันไปที่ห้องว่างที่ฉันเคยนอนรองเท้าของเซเลสเรียงรายอยู่ตามขอบผนังเหมือนแถวทหารตัวน้อย,อยๆกระเป๋าเดินทางที่มีอักษร,รย่อราคาแพงของเธอ นั่งอยู่ที่ปลายเตียงเสื้อคลุมผ้าไหมของเธอแขวนอยู่ด้านหลังประตูอย่างระมัดระวังฉันเริ่มขนของของเธอออกไปข้างนอกฉันไม่โยนมันฉันไม่ทิ้งมันฉันวางมันฉันพับเสื้อผ้าที่ต้องพับและจัดเรียงทุกอย่างอย่างเรียบร้อยตามขอบสนามหญ้าหน้าบ้านตรงระเบียงมันดูเหมือนกันขายของเก่าที่แปลกประหลาดและราคาแพงมากเมื่อฉันทําเสร็จนักวิ่ง็อกกิ้งคนหนึ่งชะลอความเร็วขณะเดินผ่านคิ้วของเขาเลิกขึ้น ฉันโบกมือให้เขาเล็กน้อยอย่างสุภาพเขาก็โบกมือตอบกลับดูสับสนจากนั้นฉันก็เข้าไปในบ้านชงชาของฉันเองจากกระปองที่ฉันซ่อนไว้หลังกล่องซีเรียลแล้วนั่งลงที่โต๊ะในครัวเพื่อรอเวลา9ก้นาฬิกาสินาทีฉันได้ยินเสียงกุญแจครูดกับกรอนประตูใหม่มันใช้ไม่ได้จากนั้นก็มีเสียงลูกบิดประตูสั่นตามด้วยเสียงเคาะที่แหลมคมและไม่อดทนแนนซี่เสียงของเซเลสแหลมสูงและบางเต็มไปด้วยความหมุดหงิดกุญแจ มีปัญหาฉันจิบชายอย่างช้าๆเสียงเข้ามาอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมแนนซี่เปิดประตูทําไมของของฉันถึงอยู่บนสนามหญ้าจากนั้นก็มีเสียงที่ฉันเคยมีชีวิตอยู่เพื่อมันเสียงของเด็กทารกที่ฉันเลี้ยงดูในบ้านหลังนี้แม่อเล็กแม่เข้าไปข้างในไหม ฉันลุกขึ้นเดินไปที่ประตูแล้วเปิดมันออกใบหน้าของเขาซีดเผือดใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธฉันมองดูพวกเขาทั้งคู่แล้วก็มองไปที่กองสิ่งของของพวกเขาที่จัดเรียงอย่างเรียบร้อยบนสนามหญ้าของฉันมันไม่ได้อยู่บนสนามหญ้าหรอกฉันพูดเบาๆมันอยู่บนสนามหญ้าของฉันเซเลสเริ่มพูดแนนซี่นี่มันไม่จําเป็นเลยนะฉันมองดูเธอสายตาของฉันว่างเปล่าและนิ่งการเปลี่ยนกลอนประตูบ้านคนอื่นก็ไม่จําเป็นเหมือนกันมันเป็นความเข้าใจผิดอเล็กพูด ยางรวดเร็วพลางก้าวไปข้างหน้าเหมือนจะเข้ามาไกลเกลี่ยไม่ฉันพูดเสียงของฉันไม่เปิดโอกาสให้โต้แย้งมันไม่ใช่เขาหยุดและเป็นครั้งแรกที่เขามองมาที่ฉันราวกับว่าเขากำลังเห็นสิ่งใหม่สิ่งที่เขาไม่รู้จักคุณล็อกฉันออกจากบ้านของฉันฉันพูดรักษาเสียงให้คงที่คุณไม่ได้โทรหาคุณไม่ได้เตือนฉันคุณทิ้งฉันไว้นอกบ้านเหมือนสัตว์จรจัดและคุณฉันเสริมพลางหันไปมองเซเลสวางแผนไว้ล่วงหน้าหลายวันเธอมีความละอายที่จะหันหนี ฉันไม่คิดว่าคุณจะสร้างเรื่องเธอบนฉันไม่ได้สร้างเรื่องฉันตอบนี่ไม่ใช่เรื่องนี่คือขอบเขตอเล็กมองจากใบหน้าของฉันไปที่ประตูที่เปิดอยู่ข้างหลังฉันแล้วกลับมาอีกครั้งเขาสับสนราวกับว่าพื้นใต้เท้าของเขาได้เลื่อนไปหนึ่งนิ้วเพียงพอที่จะทำให้ความสงบของเขาสั่นคลอนแม่เขากล่าวเสียงต่ำแม่กำลังตอบสนองเกินเหตุฉันพยักหน้าช้าๆปล่อยให้คำนั้นตกลงมาระหว่างเราตอบสนองเกินเหตุนั่นคือคำที่คุณเลือกใช้เหรอ เขาขายิบตาคุณทิ้งให้ฉันนอนในรถตอนอายุ74ปีอเล็กฉันใช้ห้องน้ําในปั๊มน้ํามันและดื่มกาแฟจากตู้ขายอัตโนมัตินั่นคือสิ่งที่ความเงียบของคุณทําให้ฉันต้องเสียไปเขามองลงไปที่บรรยดเบียงและฉันไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกผิดหรือแค่ความไม่สบายใจแต่เขาไม่เถียงข้างๆเขาเซเลสกอดอกฉันไม่คิดว่าคุณจะกลับมาเร็วขนาดนี้เธอกล่าวอย่างไม่แย่แสคุณบอกว่าวันอาทิตย์แต่คุณไม่ได้บอกว่า เมื่อไหร่ฉันบอกว่าเที่ยงฉันตอบเธอชักสราวกับว่าเวลาไม่กี่ชั่วโมงให้อภัยทุกอย่างร้ากับว่าการขังผู้หญิงคนหนึ่งออกจากบ้านของเธอเป็นเพียงเรื่องของการจัดการปฏิทินฉันขยับออกจากประตูแต่เพียงพอเท่านั้นตอนนี้คุณเข้ามาได้แล้วฉันพูดเอาของที่เหลือไปอเล็กมองมาที่ฉันดวงตาของเขากว้างเราจะไปอยู่ที่ไหนเขาถามฉันเลิกคิวคุณดูไม่ค่อยเป็นห่วงว่า ฉันจะไปนอนที่ไหนเลยนี่นาะนั่นมันไม่เหมือนกันเขาพูดเสียงดังเสียงของเขาแตกในที่สุดแม่มีที่นี่ฉันเคยมีที่นี่ฉันแก้ไขเขาอย่างอ่อนโยนจนกระทั่งคุณตัดสินใจลบฉันออกไปนั่นไม่ยุติธรรมเขากล่าวไม่ฉันเห็นด้วยมันไม่ยุติธรรมฉันมองนาฬิกาคุณมีเวลา15นาทีพวกเขาเดินผ่านฉันไปโดยไม่พูดอะไรอีกเสียงส้นรองเท้าของเซเลสกระทบกับพื้นไม้แข็งเหมือนเสียงปืนเล็กๆที่โกรธเกรี้ยวเธอตรงไปที่ห้องนอนและเริ่มดึงของที่เหลือของเธอออกจากตู้เสื้อผ้า อเล็กยังคงอยู่ในโถงทางเดินผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเข้มงวดขนาดนี้เขากล่าวฉันหันไปเผชิญหน้ากับเขาเต็มตัวคุณไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงไม่ต้องการให้คนที่ทรยศฉันอยู่ในบ้านของฉันอีกต่อไปแล้วเหรอเขาอ้าปากแล้วก็ปิดมันอีกครั้งฉันเชิญคุณเข้ามาตอนที่คุณกำลังลำบากฉันกล่าวเสียงของฉันยังคงเบาฉันจัดหาพื้นที่ฉันมอบความอบอุ่นให้คุณคุณให้ความเงียบและการกีดกันแก่ฉันคุณรู้ไหมว่าฉันเจอของของฉันกี่ชิ้นในโรงรถในกล่องที่มีป้ายเขียนว่า บริจาคด้วยลายมือของเธอเขาไม่พูดอะไรคุณไม่พูดอะไรเลยอเล็กครั้งแล้วครั้งเล่าความเงียบของคุณคือทางเลือกของคุณนาทีผ่านไปในเสียงซิบเบาๆและเสียงขยับตัวที่อึดอัดพวกเขาเดินลงมาจากบันไดแต่ละคนถือกระเป๋าเดินทางเซเลสไม่มองฉันฉันจะส่งคนมาขนเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือเธอกล่าวเชิดคางสูงไม่คุณจะไม่ได้ทําฉันตอบคุณจะโทรหาฉันแล้วเราจะนัดเวลาและฉันจะอยู่ที่นี่เมื่อมันเกิดขึ้นอเล็กจ้องมาที่ฉันแม่ไม่เชื่อใจเราเหรอ ไม่ฉันกล่าวอย่างเรียบง่ายไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วเซเลสก้าออกไปข้างนอกก่อนโดยไม่กล่าวคำอำลาอเล็กหยุดอยู่ตรงประตูหันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้ายนี่ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวปฏิบัติต่อกันเขากล่าวเสียงของเขาเต็มไปด้วยการกล่าวหาฉันมองลูกชายของฉันเด็กชายที่ฉันเคยเช็ดตัวให้เวลาเป็นไข้หัวใจที่เคยแตกสลายที่ฉันเคยซ่อมแซมและฉันรู้สึกถึงความเศร้าโศกอย่างลึกซึ้งไม่ฉันพูดเบาๆมันไม่ใช่แล้ว ฉันก็ปิดประตูฉันไม่ได้ปิดกระแทกฉันแค่ปิดมันความเงียบที่ตามมาแตกต่างออกไปมันไม่ใช่ความเงียบที่ตึงเครียดรอคอยมันเป็นความเงียบสงบมันคือเสียงของบ้านฉันที่กำลังหายใจอีกครั้งฉันเดินไปทั่วห้องเพียงแค่ซึมซับมันอากาศรู้สึกเบาขึ้นแล้วโทรศัพท์ของฉันสั่นบนเคาน์เตอร์ข้อความจากอเล็กเราคุยกันทีหลังได้ไหมผมกำลังพยายามทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากฉันไม่ได้ตอบกลับเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆตลอดหลายพันช่วงเวลาเล็กๆ ที่ฉันปล่อยให้ตัวเองหายไปเพื่อรักษาสันติภาพที่ไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรกสันติภาพที่แท้จริงที่ฉันกำลังค้นพบคือสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงในการทวงคืนห้องครัวของฉันกาต้มน้ำสีแดงของฉันกลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ตำราอาหารของฉันวางอยู่บนเคาน์เตอร์เปิดไปที่หน้าที่ฉันชอบที่ถูกพับไว้ ฉันจุดเทียนอบเชยที่คลาร่าให้เป็นของขวัญวันเกิดเทียนที่เซเลสเคยย้ยๆกลิ่นหอมเผ็ดร้อนรู้สึกเหมือนเป็นการประกาศอิสรภาพบ่ายวันนั้นฉันดึงกล่องเอกสารสำคัญที่ฉันเก็บไว้ใต้เตียงออกมาข้างในฉันพบฉนดบ้านกระดาษกรอบและเป็นทางการชื่อของฉันอยู่บนนั้นมีเพียงชื่อของฉันเท่านั้นมีบางอย่างที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นมันเป็นลายลักษณ์อักษรมันเป็นคำตอบใช่ที่นุ่มนวลากจักรวาลในเวลาที่ฉันต้องการได้ยินมันโทรศัพท์ของฉันสั่นอีกครั้งอเล็กผมคิดว่าเราควรคุยกันเร็วๆนี้ครับสถานการณ์ตึง แต่บางทีเราอาจจะผ่านมันไปได้ฉันไม่สนใจมันแต่ฉันกลับมองหาเบอร์โทรศัพท์ของฮาวเวิร์ดเลโอนาร์ดทนายความของฉันเขาเป็นคนที่จัดการทุกอย่างเมื่อแจ็คเสียชีวิตด้วยประสิทธิภาพที่เงียบขรึมและตรงไปตรงมาเลโอนาร์ดแอนเวสแมนพนักงานต้อนรับตอบสวัสดีข้าฉันกล่าวแนนซี่แทนเนอร์ข้าฉันต้องการนัดพบคุณเลโอนาร์ดข้าคุณมีเรื่องที่ดำเนินการอยู่หรือเปล่าคะเธอถามไม่ข้าฉันกล่าวพร้อมรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนริมฝีปากแต่ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วข้าสำนักงานทนายความยังคงมีกลิ่นหนังและหมึกพิมพ์ผมของงงฮาวิ์บล และแว่นตาของเขาหนาขึ้นแต่ดวงตาของเขายังคงคมกริบแนนซี่เขากล่าวพลางจับมือฉันไม่ได้เจอกันนานเลยนะฉันเล่าให้เขาทุกอย่างตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ที่จัดใหม่ไปจนถึงกรอนประตูที่เปลี่ยนไปเขารับฟังโดยไม่ขัดจังหวะใบหน้าของเขาอ่านไม่ออกเมื่อฉันพูจบเขาก็เอนหลังพิงก้าวอีคุณไม่ใช่คนแรกเขากล่าวเบาๆลูกค้าสูงอายุที่ให้ครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่แล้วจูจ่ๆก็พบว่าตัวเองถูกผลักใสออกไปแต่คุณอาจเป็นคนแรกที่ผมพบที่ต่อสู้กลับก่อนที่จะสายเกินไปฉันไม่ต้องการโกรธอีกต่อไปแล้ว ฮาวเวิร์ดฉันบอกเขาฉันแค่อยากจะชัดเจนฉันต้องการปกป้องบ้านฉันต้องการอัปเดตเอกสารฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้อีกเขามุ่งหน้าเราจะแก้ไขพี่ในกรรมเราจะล็อกทรัพย์สินและเราจะตั้ง Power of a ฟ t ตเรียกับคนที่คุณไว้ใจจริงๆนั่นคือพนักงานธนาคารของฉันฉันกล่าวไม่ใช่ลูกชายของฉันไม่มีปัญหาครับเขากล่าวผมจะร่างทุกอย่างเมื่อฉันออกจากสำนักงานของเขาท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยแสงสีทองฉันแวะร้านขายของชำระหว่างทางกลับบ้านและซื้อเนยดีๆแยมที่แจ็คชอบ และช่อดอกทิวลิปสดเล็กๆคืนนั้นฉันทานอาหารเย็นที่โต๊ะของตัวเองโดยเปิดวิทยุเบาๆไม่มีใครวิพากวิจารอาหารไม่มีใครเปิดจดหมายของฉันไม่มีใครถามว่าฉันเคยคิดจะทาสีห้องครัวเป็นสีกลางๆหมมันเป็นเพียงฉันและมันก็เพียงพอแล้วไม่กี่วันต่อมามีเสียงเคาะประตูเกือบจะพบค่ำแล้วมองผ่านหน้าต่างฉันเห็นอเล็กยืนอยู่คนเดียวบนระเบียงเขากำลังถือถุงกระดาษเล็กๆจากร้านเบเกอรี่ในท้องถิ่นฉันเปิดประตูแต่ไม่ได้เชิญเขาเข้ามา สวัสดีครับเขากล่าวผมเอาของโปรดของคุณมาให้เลมอนบาร์จากคาไเมิรนฉันไม่ขยับคุณคิดว่าของหวานจะแก้ปัญหานี้ได้เหรอเขาสะดุ้งไหมครับผมแค่ผมไม่รู้ว่าเธอจะทําแบบนั้นแม่ครับไม่รู้จนกระทั่งหลังจากนั้นแล้วทําไมคุณไม่โทรหาฉันทําไมคุณไม่หยุดมันเขามองลงไปที่บันไดผมไม่อยากเสียที่นี่ไปครับฉันรู้สึกว่าส่วนสุดท้ายของตัวตนเก่าของฉันคนที่เคยแก้ตัวให้เขาหลุดลอยไปคุณเสียมันไปตั้งแต่นาทีที่คุณตัดสินใจว่า ที่ของฉันที่นี่ไม่สำคัญเรายืนอยู่ท่ามกลางพลบค่าที่กำลังคืบคลานเข้ามาผมอยากจะแก้ไขเรื่องนี้ครับเขากล่าวเสียงอ่อนแรงไม่อเล็กฉันพูดเบาๆคุณต้องการรู้สึกดีขึ้นนั่นมันไม่เหมือนกันในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นมองฉันแล้วฉันก็เห็นความจริงของคำพูดของฉันกระทบเขาฉันไม่โกรธแล้วฉันกล่าวฉันแค่ชัดเจนและคุณไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว คุณไม่สามารถมาปรากฏตัวที่ประตูบ้านของฉันพร้อมกับเลมอนบ้าแล้วแกล้งทำเป็นว่าคุณยังอยู่ที่นี่เขามุ่งหน้าอย่างช้าๆผมเข้าใจครับแล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปฉันมองดูเขาไปแล้วปิดประตูและล็อกไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความสงบชีวิตก็เข้าสู่จังหวะใหม่หลังจากนั้นจังหวะที่เงียบสงบเป็นของฉันเองทั้งหมดฉันโทรหาคลาร่าและในที่สุดก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เธอฟังเธอเป่าปากยาวๆโอ้ที่รักเธอกล่าว ในที่สุดคุณก็หยุดขออนุญาตที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองแล้วคำพูดของเธอติดอยู่ในใจฉันเราทุกคนก็ถึงวัยที่ความเงียบไม่ได้เป็นความเหงาอีกต่อไปแต่กลายเป็นเกราะป้องกันไม่กี่สัปดาห์ต่อมามีจดหมายมาถึงลายมือเป็นของอเล็กหนักและกดลงบนกระดาษแม่ครับมันเขียนว่าแม่พูดถูกผมปล่อยให้เธอปรับเปลี่ยนทุกอย่างผมคิดว่าผมกำลังรักษาสันติภาพแต่ผมแค่ซ่อนมันไว้ผมคิดถึงเช้าวันอาทิตย์ผมคิดถึงบ้านถ้ามีทางกลับแม่จะช้าๆผมก็จะเดินไปท่า ไม่มีผมก็เข้าใจฉันอ่านมันสามครั้งมันเป็นสิ่งแรกที่เขาพูดอย่างซื่อสัตย์ในรอบหลายปีฉันไม่ได้ตอบกลับยังไม่ถึงเวลาวันหยุดมาแล้วก็ผ่านไปสําหรับวันขอบคุณพระเจ้าฉันทําอาหารมือเล็กๆที่สมบูรณ์แบบให้ตัวเองฉันจัดโต๊ะหนึ่งที่จุดเทียนและดื่มชาออยพรแจ็คมันไม่เศร้ามันสงบต้นเดือนธันวาคมมีพัสดุอื่นมาถึงข้างในเป็นสร้อยล็อกเกตทองคําเล็กๆเมื่อฉันเปิดมันออกด้านหนึ่งมีรูปฉันตอนเด็กมากกําลังอุ้มอเล็กไว้ในอ้อมแขนอีกด้านหนึ่งว่างเปล่าไม่มีโน้ตฉันรู้ว่า มันมาจากเซเลสเป็นการแสดงออกแต่การแสดงออกนั้นมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงที่ตามมาและฉันยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆฉันใช้เวลาในฤดูหนาวทวงคืนพื้นที่ของฉันไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ทางอารมณ์ด้วยฉันทาสีห้องนั่งเล่นใหม่เป็นสีเหลืองอ่อนอบอุ่นฉันเติมเสียงเพลงให้บ้านฉันเป็นเจ้าภาพคลาร่าในช่วงสุดสัปดาห และเราหัวเราอจนปวดท้องฉันกำลังค้นพบผู้หญิงที่ฉันเป็นก่อนที่ฉันจะกลายเป็นผู้ดูแลเจ้าของบ้านผู้ถูกเหยียบย่ำฉันกำลังกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่อากาศหนาวเย็นและแจ่มใสในเดือนมีนาคมอเล็กโซมาผมสงสัยว่าเราจะนั่งคุยกันได้ไหมครับเขากล่าวแค่เราสองคนคุณมาตอนสามโมงได้ค่ฉันกล่าวเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเขามาตรงเวลาเรานั่งในห้องนั่งเล่นมีระยะห่างที่สุภาพระหว่างเราเขาพูดเขาขอโทษขอโทษจริงๆ โดยไม่มีข้อแก้ตัวเขาบอกฉันว่าเขาและเซเลสกำลังเข้าปรึกษาเขาบอกว่าเขากำลังพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้ทุกอย่างแตกหักฉันรับฟังแม่เปลี่ยนพี่ในกรมใช่ไหมครับเขาสอบถามในที่สุดใช่ฉันกล่าวเขากลืนน้ำลายแม่ตัดผมออกไปเลยเหรอครับไม่ฉันบอกเขาแต่ฉันเปลี่ยนสิ่งที่อัตโนมัติแล้วจากนี้ไปอลเล็กสิ่งที่คุณอาจจะได้รับมรดกจากฉันจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เรายังคงแกล้งทําเป็นว่ายังคงอยู่ดีใบหน้าของเขาเปลี่ยนสีแต่เขาไม่เถียงเขารู้ว่าฉันพูดถูกเมื่อครบชั่วโมงเขาก็ยืนขึ้นเพื่อจะไปผมไม่รู้ว่าผมคู่ควรกับความไว้วางใจของแม่อีกครั้งไหมเขากล่าเบาๆคุณไม่คู่ควรฉันเห็นด้วยแต่คุณสามารถพยายามสร้างมันได้ฉันไม่รู้ว่าเรื่องราวของเราจะมีตอนจบที่มีความสุขหรือไม่อาจจะไม่ใช่แบบที่คุณเห็นในภาพยนตร์ตอนนี้เขาโทรหาฉันสัปดาห์ละครั้งเราคุยกันประมาณสิบนาที มันเป็นการเริ่มต้นบ้านเงียบสงบแต่มันเป็นความสงบที่ดีมันคือเสียงแห่งสันติภาพสัปดาห์ที่แล้วฉันจองทริปทัวร์รถไฟผ่านอุทยานแห่งชาติกับคลาร่าไม่มีสามีไม่มีลูกไม่มีคำขอโทษแค่ฉันกับเพื่อนสนิทที่สุดของฉันไปดูโลกฉันเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากการยืนอยู่บนระเบียงนั้นพร้อมกับกุญแจที่ใช้ไม่ได้ฉันเรียนรู้ว่าการเลือกสันติภาพของตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ต่อครอบครัวแต่เป็นการเลือกตัวเองในที่สุดแม่ทุกคนย่าทุกคน ย่อมสละส่วนหนึ่งของตัวเองเราทำมันด้วยความยินดีแต่คำถามคือเราเหลืออะไรไว้ให้ตัวเองบ้างไหมคำตอบต้องเป็นใช่ถ้าเรื่องราวนี้กระทบใจคุณฉันก็อยากจะรับฟังความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์คุณเคยต้องตัดสินใจเลือกที่ยากระหว่างภาระผูกพันของครอบครวบคัวกับความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองหรือไม่จำไว้เสมอที่รักไม่เคยสายเกินไปที่จะกลับมาบ้านสู่ความเป็นตัวเอง เรื่องราวของคุณป้าแนนซี่หญิงวัย74ปีที่ชีวิตต้องพลิกผันเมื่อลูกชายและลูกสะใภ้เข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวแต่กลับค่อยๆเข้าควบคุมและเปลี่ยนกุญแจบ้านของเธอขณะที่เธอไม่อยู่คุณป้ากลับมาพบว่าเธอถูกล็อกไว้นอกบ้านของตัวเองที่ซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำอันมีค่ากับสามีผู้ล่วงลับความเจ็บปวดจากการถูกทรยศหักหลังนั้นรุนแรงแต่คุณป้าแนนซี่เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ด้วยความสงบและเด็ดเดี่ยวเธอได้ติดต่อช่างทำกุญแจคนสนิท และเปลี่ยนกุญแจกลับคืนมาอย่างรวดเร็วเธอเผชิญหน้ากับลูกชายและลูกสะใภ้ไม่ใช่ด้วยความโกรธเกรี้ยวแต่ด้วยความชัดเจนและมั่นคงพร้อมทั้งยืนยันขอบเขตที่เธอจะไม่ยอมให้ใครก้าวล่วงอีกต่อไปคุณป้าจัดการเก็บข้าวของของพวกเขาออกจากบ้านอย่างเป็นระเบียบแสดงให้เห็นถึงการทวงคืนสิทธิและศักดิ์ศรีของตนเองอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลังหลังจากนั้นคุณป้าแนนซี่ยังได้จัดการเรื่องพินัยกรรมและอำนาจในการตัดสินใจทางการเงินทั้งหมดใหม่ เพื่อปกป้องตัวเองและทรัพย์สินในอนาคตเธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่าการเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองการสร้างสันติภาพภายในและการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนไม่ใช่การทอดทิ้งครอบครัวแต่คือการเลือกที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งเราทุกคนต่างเสียสละบางส่วนของตัวเองให้กับคนที่เรารักแต่คำถามคือเราเหลืออะไรไว้ให้ตัวเองบ้างและคำตอบควรจะเป็นใช่เสมอผู้ชมทุกท่านขาจากเรื่องราวของคุณป้าแนนซี่คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ อะไรคือสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเองโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา